มื้อนี้เนาะค่ะเนาะนะคะ เฮาต้องอยากขอบคุณโควิดนะคะ ช่วงล็อกดาวน์หลายๆนะคะเฮ็ดให้เฮามีงานแบบว่าเสริมนะคะ อาชีพเสริมขึ้นมานะคะ เพราะในช่วงล็อกดาวน์เนาะค่ะเฮาสิมีการปลูกต้นไม้เพื่อการผ่อนคลายและก็รีแลกซ์นะคะ ในช่วงนั้นสิเป็นช่วงตึงเครียดนะคะ แต่ว่าผลที่นะคะได้รับออกมาคือนะคะ อันนี้นะคะก็มีเพื่อนๆนะคะนี่ สั่งเข้ามานะคะเพิ่นอยากได้ดอกไม้นะคะ ในบ้านของเฮาที่เฮาเฮ็ดเป็นว่าเอ่อ ปลูกเอ่อเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นอาชีพเสริมด้วยความฮักนำแล้วก็ถ้าเพื่อนอยากได้เป็นแบบว่าเป็น gift เป็นของขวัญวันเกิด วันเปิดร้านใหม่นะคะ วันขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าวันครบรอบแต่งงาน ต่างๆนะคะ แม้แต่เอาของเป็นของฝากนะคะ ก็มีหลายคนที่ทักเข้ามานะคะก็มาเอานำเฮานะคะก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะน้ำมือนี่นะคะก็ถือว่านะคะ ประมาณ หกเจ็ด ต้นนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างนอกอันนึงนี่เฮาแบ่งส่วนหนึ่งไว้ในตะกร้านะคะเนาะสิเอาไป drop หน้าบ้านของเพิ่นนะคะ ซึ่งก็มีต้นนะคะ ต้นอ่ามอนสเตอร์รานะคะ อีกต้นหนึ่งเพิ่นอยากได้นะคะก็สิเป็นกวักมรกตนะคะก็สิต้นงาช้าง ต้นลิ้นมังกรนำนะคะแล้วก็ต้นเศรษฐีเรือนในนะคะ หรือว่าเขาเอิ้น spider plant นะคะไอ้นี่นำแล้วเขาก็มีของฝากนำนะคะนะ อันนี้พอดีบังเอิญว่าเฮาเฮ็ดข้าวผัดปูนะคะเฮาก็สิเอาเป็นของฝากให้ลูกค้า ทั้งเป็นลูกค้าทั้งเป็นเพื่อนน่าฮักน่าฮักเฮาสองแพ็คนะคะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันสองคนนะคะ นี่ก็คือเป็นของฝากนะคะ จากเฮาพร้อมนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นความสุข ความสุขทางใจนำเนาะค่ะเนาะก็เลยคล้ายๆกับว่าเป็นการแบ่งปันนะคะเฮาได้เฮ็ดนะคะเฮาได้เพาะเฮาได้ปลูกเฮาได้แยกต้นของเขานะออกมาเป็นผลผลอ่าผลพลอยได้ นะคะ จากที่แบบว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็คือเฮาได้แชร์นะคะ แบ่งปันเพื่อนนะคะ ให้เพิ่นได้ไปประดับประดาหรือว่าเป็นของขวัญเป็นหยังนะคะ ในราคาที่น่าฮักน่าฮักเป็นกันเองนะคะกับบ่แบกนะคะ อันนี้ก็คืออยากออกมาแชร์นะคะ เพื่อนๆว่าสิ่งที่เฮาฮักว่าสิเป็นงานอดิเรกนะ hobby งานอดิเรกนะคะเฮาเบิ่งนะคะว่าบางที่นะคะมันก็สามารถเป็นรายได้เพิ่มเสริมเติมขึ้นมานิดๆหน่อยๆได้บ่มากมายแต่ว่าความรู้สึกของเฮานี่มันมันมีความสุขหลายๆนะคะมื้อนี้ทางไทยนอฟก็เลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆนะคะว่าเอ่อนี่นะมื้อนี้นะคะจากเอ่อช่วงที่แบบว่าวิกฤตของเฮานะคะเฮาก็เอามาเป็นว่าเป็นกำลังใจนะคะ เป็นรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆค่าขนมค่าหยังคือมัน ถ้าเฮาเทียบคุณค่าทางด้านจิตใจมันมีมากมายนะคะเฮาก็อยากบอกว่าถ้าเพื่อนๆติดตามเพจไอ้ อ่า YouTube Channel ของอ่าไทยโนโฟกนะคะก็สิเห็นว่าเฮาก็สิเป็นไลฟ์สไตล์หลายๆหลากหลายต่างๆนะคะ ซึ่งเปิดขึ้นในช่วงล็อกดาวน์นะคะ นี่ก็สิมีต้นไม้อย่างต้นหลังหลังหลังของไทยโนโฟกนะคะ นี่ก็สิเป็นเห็นบ่นะคะเนาะนี่ก็สิเป็นต้น money money plant อ๋อ money tree นะคะฝรั่งเขาเอิ้นนะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งซึ่งเขาใช้เวลานะคะ ในเวลาว่างของเฮานะคะ เอามาจิตใจเฮ็ดให้เกิดสมาธิเกิดความฮักนะคะถ้าว่างๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็เข้ามานะคะ แชร์นะคะ สิ่งที่แบบว่าเอองานที่เฮาฮักจากเสริมที่งานประจำแล้ว อาจสิสามารถเป็นงานที่เฮ็ดให้เฮามีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ รายได้ทั้งเป็นตัวเงินตัวทองและก็รายได้ทั้งเป็นความสุขทางใจนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะเนาะไทยโนฟอกันค่อยพ้อกันใหม่นะคะมื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ